My name's Elijah.
How about your Thai name?
Oh, Tanwa, go so we go.
Okay, สวัสดีครับ
So hello, welcome back to my video. Today we're gonna talk about my car seat. I got the first small car seat. I don't need that car seat anymore because I got a booster. And I need a real seat belt, a regular seat belt, in a minivan, even in our blue car.
Yes.
สวัสดีค่ะ COOL KIDS USA นะคะ จะเห็นพี่อิไลชาหรือพี่ธันวานี่แนะนำตัวไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญของการอยู่ที่อเมริกาในการเลี้ยงลูกเลยก็คือเรื่องของ carseat นะคะ ก็คือว่าที่เมืองไทยเนี่ยเด็กๆก็จะนั่งบนตักพ่อแม่ใช่ไหมคะ ตอนเรากลับไปเยี่ยมเมืองไทยเราก็ไม่ซีเรียสอะไร แต่ว่าอยู่ที่อเมริกานี่คือมันเป็นกฎหมายเลยนะคะว่า ลูกของเราตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ยต้องนั่ง carseat จะเห็นว่าตัวที่เอามาตัวเล็กๆเนี่ยนะคะแรกเกิดออกจากโรงพยาบาลพาลูกกลับบ้านนี้ต้องให้นั่ง car seat นะ
Not this blue car, it's the white car.
คะ แล้วก็ให้นั่ง rear facing นะคะตอนเด็กๆตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ 6-7 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยควรจะให้ลูกนั่ง rear facing ก็คือหันหน้าไปข้างหลังนะคะไม่ใช่ไปข้างหน้า แล้วพอเขาโตขึ้นมาหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็น
Okay. Emily, can you please sit at your seat?
car seat convertible ก็คือจะเปลี่ยนมาเป็น ข้างหน้า
Nora, sit at your seat, please.
แล้วตอนที่เห็นเนี่ยถือว่า fast forward สำหรับเด็กๆโตแล้วนะคะ
Okay.
ก็คือเขาจะเปลี่ยนเป็น carseat แบบนี้ แต่ว่าตั้งแต่เขาแรกเกิดเนี่ย ตอนที่พ่อแม่นะคะ
Please buckle up yourself.
รู้ว่าลูกเราเนี่ยกำหนดคลอดเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องนัดกับทาง DMV นะคะ ก็คือเขาเรียกว่ากรมการขนส่งนะคะ ถ้าที่เมืองไทยก็
Hurry, hurry, hurry up.
เพื่อที่จะไปเรียนว่าเราต้อง
Hurry, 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 hurry up.
set up นะคะ ติดตั้ง car seat ของเรายังไงให้มันถูก วิธีให้ถูกกฎหมายลูกเราจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะเพราะว่า
<laughs> Hurry, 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 hurry.
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
Ding, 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 ding.
ทาง insurance เอาตายเลย insurance ก็จ้องที่จะไม่อยากจะจ่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ถูกกฎหมาย
Okay.
แล้วก็เราก็
Buckle.
ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลคลอด
Push.
คลอดเสร็จแล้วก็เอาลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะคะ
Okay. You done?
ออกมา พอ fast forward เลยแล้วกัน ตอนนี้คือ เขาโตแล้วอันนี้ก็คือที่เห็นอีกคนนึงเป็นเพื่อนรักของน้อง
Pull it up a little bit. Okay.
เอมิลี่นะคะชื่อน้องนอร่า
And Nora, can you help yourself?
วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญกับ คุณพ่อก็
Or you need help from Miss Pam?
เลยเอา carseat ใส่ให้อีกอันนึงเป็น 3 อัน แล้วก็
Here.
น้องเขาก็
Here.
จะต้องนั่ง carseat นะคะ แล้วเราก็ตอนนี้น้อง เขาประมาณ
Here you go.
4 ขวบทั้ง 2 คน
Big girl. There you go.
เด็ก 2 คนนี้
Push it in there.
4 ขวบ ก็คือให้พยายามให้เขาช่วยตัวเองโดยการให้ใส่ carseat เอง
Need help?
แต่ว่า คุณแม่ก็จะต้อง เช็คด้วยว่ามัน
Now you are set
แน่นไหม
for Miss Pam help.
มันถูกต้องไหม มันหลวม ไปหรือเปล่า
Make sure มันแน่น secure
และเวลาที่เขา
อันนี้ก็ make sure ให้มันแน่น
ถ้าใส่เสื้อกันหนาวนี่นะคะ เราก็ควรจะถอดออกเพราะว่ามันจะหลวมทำให้
ต้องดึงถ้ามันไม่แน่นก็ต้องดึงตรงนี้ค่ะ
carseat นี่หลวมนะคะเขาใส่แล้วเราก็ให้รางวัล
นางไม่ชอบให้มัน But for your safety, honey, okay?
เขานิดนึง
Now, since you bought a good girl, so you can have
Donut, donut.
donut. Here. Nora pick that one.
คนสวย ทำงอนอีก ทำงอน
Yes. And Emily pick that one because you already buy that one.
อันนี้ ลูกสาวค่ะ ส่วน
Missy.
คนเป็นเพื่อนเลี้ยงง่าย น้องนอ ร่า เลี้ยงง่าย
If you don't want it, I put away.
แต่น้องเอมิลี่นี่
You want to get the whole thing?
เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงกับคุณแม่นะคะ
Why is this one so wet? Why is this one so wet?
It's the same, honey bun.
Why is it wet?
What do you say? Thank you, Mama.
Thank you.
Emily, we say thank you, Mama.
Thank you, Mama.
Yummy? เดี๋ยวก็จะไปรับพี่ชายนะครับ
Don't go forward. You're gonna hit something.
Okay.
Here.
ค่ะ อันนี้ตอนเช้าเราก็
You? น้อง Emily, you buckle up yourself already?
จะไปรับ เพื่อนของเอมิลี่มา เล่นด้วยนะคะ Playdate แต่ว่า
No, Daddy buckle up me.
Okay.
จะ พาพี่อีไลไปส่งที่โรงเรียนก่อนเห็นไหมคะ
You still on the little kid booster, right? เด็กน้อย
จริงๆ แล้วพี่อีไลเขาเห็นไหมพี่อีไลถอดเสื้อแจ็ค
Hey, look at that. Hey,
เก็ตออกนั่นคือการนั่ง
Elisha, buckle up yourself, please, like a big boy.
ในรถ carseat ที่ถูกต้องนะคะ ต้องไม่ให้ลูกอุ่นเกินไปหรือว่าร้อนเกินไป
Mommy.
แล้วให้ carseat มันรัดที่ตัวนะคะ ส่วนวันนี้น้องเอมิลี่ไม่ยอม ถอดเสื้อเราก็โอเค
Okay, sir. Are you ready? พี่อไลชาโตแล้ว6 ขวบความสูงเกิน
ไม่เป็นไรอารุ่มอร่วย จะเห็นไหมคะว่าพี่อีไลตอนนี้เขา6ขวบแล้ว และน้ำหนักเขาเนี่ย 50 กว่าพาวแล้ว ก็คือเขาจะเปลี่ยนมาเป็นนั่ง
ใส่เข้าไปครับ
booster seat ธรรมดานะคะ แต่ว่าก็ต้องเป็น booster seat นะคะก็คือเป็นเบาะ
Ready?
แล้วก็ใส่สายรัดเข็มขัดนี่นะคะ อ้อมตัว แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยให้อ้อมลงไว้ข้างล่างใต้ carseat booster นะคะ เราก็จะฝึกให้เขาเนี่ย
Bun.
ทำเอง แต่ว่าดูตลอดว่ามันถูกต้องไหม
Bun pony.
จะทำได้ไหมเนี่ย พี่อีไล
Hey, Mama.
หรือจะต้องให้แม่ช่วยวันนี้
Right?
เห็นไหมคะ คุณแม่ก็ต้องเช็คด้วยทุกครั้งว่าถูกต้องไหม ไปส่งพี่อีไลแล้วพี่อีไลลงไปแล้ว ตอนนี้ไปรับน้องนอร่า จะมาเล่นที่บ้านด้วย เห็นไหมคะ ก็เช็คว่าน้องนอร่าใส่เข็มขัดถูกต้องไหมนะคะ
Okay, Miss Nora.
อันนี้
คือตอนนี้เขากำลังจะลงรถ <laughs> ไปรับเขามาแล้ว
Can you push this out, Nora?
ก็คือว่าเด็กเนี่ยเขาจะ ไม่สามารถที่จะถอดเข็มขัดนิรภัยออกได้เองนะคะ
No, you cannot.
ก็คือเราเป็นผู้ใหญ่ต้องเป็นคนช่วยกดอย่างที่เห็นตอนแรก
Push. Okay.
Well, I don't
ตอนนี้เด็กๆกำลังเดินเข้าบ้านกัน อันนี้โชว์ car seat ให้ดูอีก
Your backpack?
หวังว่าข้อมูลคงจะเป็นประโยชน์นะคะ ในเรื่อง carseat ที่อเมริกา เน้นความปลอดภัยของลูกเป็นหลักนะคะ จะไปไหนมาไหนเราต้องนั่งรถใส่ carseat ทั้งนั้นจนกว่าที่เขาจะโตประมาณ 8-9 ขวบ แล้วก็มีความสูง แล้วก็น้ำหนักเกินที่เขากำหนดไว้นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐด้วย ยังไงเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่อีไลมา say bye bye กับทุกคนค่ะ
See you next time. Bye bye.
Wait. Bye bye.
See you to my other video.